เริ่มนับถอยหลังกันนะคะ 5 4 3 2 1
เรื่องราวของตำนานความรักแห่งดอกกุหลาบได้กล่าวไว้ว่า บนสวงสวรรค์มีเทพธิดาผู้เลอโฉมนามว่ามัทนา เป็นที่หมายปองของเหล่าทวยเทพบนสวรรค์วันหนึ่งสุเทพเทพผู้ใหญ่บนสวรรค์
โอ้โหเต็มจอ
ได้หมายปองนางมาเป็นคู่ครองแต่นางมัทนากลับปฏิเสธสุเทพรู้สึกโกรธจึงได้สาปนางมัทนาให้จุติเป็นดอกกุหลาบยังโลกมนุษย์ โดยนางจะกลายร่างเป็นคนได้เฉพาะคืนวันเพ็ญ หากนางมีความรักเมื่อใดนางก็จะมิต้องคืนรูปเป็นดอกกุหลาบอีกแต่ถ้านางได้รับความทุกข์ทรมานเพราะความรักให้นางอ้อนวอนขอตนจะลดโทษทัณฑ์นี้ให้แก่นาง
เสียงใครพากย์วะ
สุเทพสามัทนามาจุติ ให้เจ้าผลิแย้มดอกออกสีสัน แดงแจ่มจ้าดังชาทากลีบดอกพัน เมื่อแจ่มจันทร์กุหลาบงามคือนารี
โอ้โหพัดไดไอซ์ซะ